ใบน่ารักดีนะครับ ปุ๊กปิ๊กกลมมุกมิกมาก หลอดใหม่กำลังจะมานะครับ น้องมะเขือเทศเขามีเพื่อนอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนของเขาคือต้นนี้ นี่ มะเขือเทศเหมือนกัน แต่ลาย ต้นนี้จะดูเข้มข้นชัดกว่า แต่อันโน้นจะดูกลมกว่านะครับ มีลักษณะเป็นใบกลม อันนี้เริ่มจะไม่ค่อยกลมแล้วเนี่ย งุ้มลงไปนะครับ ก้าน กระดูกเขียว ก้านดำนะครับ ก้านดำทั้งคู่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ แปดใบแล้วนะครับ ลูกไม้เมล็ดนะครับ ผมได้แบบนี้อยู่ ที่ เขียวๆอย่างนี้อยู่สามต้น นี่หนึ่งต้น แต่ต้นนี้ ชักไม่กลมแล้วนะครับ ออกไปในทาง ใบไทย แต่ก็ยังงุ้มๆอยู่ นี่คือ เมล็ดที่ผมผสมได้นะครับ จาก แม่ อ่านก่อนนะครับ จากแม่พลอยพุทธพงศ์นะครับ นี่ เราได้ น้องมะเขือเทศ สามต้น มันเหมือนจะมีอีกหนึ่งต้นนะครับ แต่ ใบลายคล้ายๆกัน แต่ไม่รู้แม่เดียวกันหรือเปล่านะครับ ต้นนี้ ขออ่านแม่ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแม่หรือเปล่า แม่พีพีเล็ก อ๋อ นี่ก็แม่พลอยพุทธพงศ์เหมือนกันนะครับ พลอยพุทธพงศ์คือบอนสีที่จดทะเบียน กับสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยของรังบอนคอนหวันนะครับ นี่ ผมได้ เป็นน้องมะเขือเทศมา และก็น้อง เริ่มจะกลายร่าง โอ้หลอดใหม่ต้นนี้นี่ เหลืองๆนะครับ หลอดใหม่ของต้นนี้เป็นใบด่าง ใบเผือกเหลืองเลย โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคอยดูกันนะครับมาคอยชมกัน ว่าต้นนี้ หลอดใหม่จะออกมา สีสันสวยสดใสขนาดไหนนะครับนี่เผือกมาเลย ขาวมาเลย ก็ฝากติดตาม บอนสีผสมใหม่ของรังบอนคอนหวันด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายต้นเลยอยู่ในตู้นี้
บอน
หน้าใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ หน้าใหม่มั่งหน้าคล้ายมั่ง
คอน
จนไปถึงนู่นนะครับ
วันดา
ตู้นี้เป็นตู้ไม้เมล็ด
มากมาย
เกือบทั้งหมดครับ
ได้ลวดลายสวยดีขอเชิญมาส่อง
จะเป็นไม้เมล็ดเกือบทั้งหมดเลย
คอนหวัน
นี่เผาลงกาเพิ่งฟื้นนะครับ <laughs> ยุบไป หลังจากให้ดอก มีความสุขในการเลี้ยงบอนสี วันหยุดวันอาทิตย์ กันทุกท่านนะครับฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ